ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการประเมินคัดเลือก กศน.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียมพลัส ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2564 ด้วยความยินดียิ่ง กศน.ตำบลชะรัด ภายใต้การบริหารงานของนางสาวทิวาวรรณ พิทักษ์จินดา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอคงหรา ประกอบด้วยนางธัญลักษณ์ อินุรักษ์ หัวหน้ากศน.ตำบลชะรัด นางสาวฟารีดา ขำนุรักษ์ ครูผู้สอนคนพิการ กศน.ตำบลชะรัด ตั้งอยู่บ้านสะพานแต้ว หมู่ที่ 9 ตำบลชะรัด อำเภอคงหรา จังหวัดพัทลุง โดยได้รับการอนุเคราะห์ใช้อาคารสถานที่ร้านค้าชุมชนของศาลาหมู่บ้าน บ้านสะพานแต้ว หมู่ที่ 9 ตำบลชะรัด อำเภอคงหรา จังหวัดพัทลุง ในปีพุทธศักราช 2563 ด้านที่ 1 ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS ครูกศน.ตำบลชะรัดมีการศึกษาข้อมูลพื้นฐานของพื้นที่ พร้อมทั้งวิเคราะห์ข้อมูล บริบท สภาพปัญหา และความต้องการจำเป็นที่เกี่ยวข้อง เพื่อใช้ในการประกอบจัดทำแผนปฏิบัติการกศน.ตำบล มีความสอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานของสำนักงานกศน.มีการนำแผนไปสู่การปฏิบัติ และดำเนินการตามที่กำหนดโดยใช้กระบวนการมีส่วนร่วม กศน.ตำบลชะรัด มีจำนวนนักศึกษาหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน 17 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน 45 คน รวมทั้งหมด 62 คน จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ร้อยละของผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน 20 ชั่วโมงขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 100 ร้อยละของผู้เรียนที่คาดว่าจะจบข้อทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ คิดเป็นร้อยละ 100 ร้อยละของผู้เรียนทั้งหมดที่รับผิดชอบมีสุขภาวะทางกายและสุนทรียภาพ คิดเป็นร้อยละ 95 ร้อยละของผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยม และคุณสมบัติที่ดีตามที่สถานศึกษากำหนด คิดเป็นร้อยละ 95 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่ลงทะเบียนเรียนต่อเนื่อง 4 ภาคเรียน คิดเป็นร้อยละ 0.75 ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาคเรียนคิดเป็นร้อยละ 95.16 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้คิดเป็นร้อยละ 95 ร้อยละความสำเร็จของการจัดการศึกษาตามอัธยาศัยคิดเป็นร้อยละ 100 ด้านที่ 2 สภาพแวดล้อมทางกายภาพของกศน.ตำบล ดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Best Check In กศน.ตำบลชะรัดสภาพอาคารอยู่ในสถานที่ที่มั่นคง มีความเป็นสัดส่วนและปลอดภัย พัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ กศน.ตำบลจัดสภาพแวดล้อม เกิดความรู้สึกเป็นมิตร สะอาดตา ปลอดภัย มีชีวิตชีวา และมีความสุขในการเข้าใช้บริการ มีการสร้างจุดเช็คอิน และจัดทำรหัส QR Code ไว้ให้บริการศึกษา ข้อมูลต่างๆ ด้านที่ 3 กิจกรรมการเรียนรู้การศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ Good Activity ครูกศน.ตำบลชะรัดมีการจัดกิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน การจัดกิจกรรมการเรียนรู้การศึกษาต่อเนื่อง และการจัดกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย อ่านผ่านสื่อออนไลน์ ผ่าน QR Code e-book YouTube และการประชาสัมพันธ์ข่าวสารน่ารู้ ผลการดำเนินงานผ่านสื่อออนไลน์ เช่น LINE Facebook และเว็บไซต์กศน.อำเภอกงหรา และห้องสมุดประชาชน ด้านที่ 4 ภาคีเครือข่าย ร่วมจัด ส่งเสริม สนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ Good Partnership กศน.ตำบลชะรัดมีการทำงานร่วมกับภาคีเครือข่ายในพื้นที่ มีการวางแผนร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ เอกชน ผู้นำชุมชน ประชาชน อาสาสมัคร กศน.อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ประชาสัมพันธ์งานกศน.อย่างต่อเนื่องให้มีประสิทธิภาพและยั่งยืน ด้านที่ 5 มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation ส่งเสริมให้มีการนำเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมมาประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน กศน.ตำบลชะรัดขอจบการนำเสนอกศน.ตำบลต้นแบบ 5D Premium Plus ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2564 ขอบคุณค่ะ